สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ แล้วก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปลค่ะ ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เจ้าอยากไปกับข้าด้วยงั้นหรือ ฝึก พยักหน้า <laughs> ได้สิอาเจ๋อ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ วางใจได้เลย ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ท่านแม่ พี่สะใภ้ ท่านหมอในเมืองว่าอย่างไรบ้างหรือเจ้าคะ ท่านพ่อและคนอื่นๆ อาการเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เจ้าลูกคนโตไม่เป็นอะไรมาก แค่ดัดกระดูกให้เข้าตำแหน่งเดิม เท่านั้นก็ไม่นับว่าบาดเจ็บสาหัสอันใด แต่ตาเท่าเจ้าสองและเจ้าสี่บาดแผลที่ถูกแมวกัดสาหัสมาก ท่านหมอเบียนกล่าวว่าต้องใช้สมร้อยปีผสมในยาถึงจะรักษาชีวิตได้ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเช่นนั้นต้องใช้เงินเท่าไหร่หรือเจ้าคะ จะแพงแค่ไหนก็ต้องรักษา ต่อให้ต้องขายที่ดินก็ต้องรักษาพวกเขา ท่านแม่ ขายไม่ได้นะขอรับ ถ้าขายที่ดินแล้ว พวกเราจะกินอะไรกันล่ะขอรับ เดินเร็ว หรือท่านอยากให้พวกเราออกไปเป็นขอทาน ขออาหารผู้อื่นไปวันๆหรือขอรับ นั่นสิขอรับท่านแม่ เผอิญว่าข้ารู้จักนายหน้าค้ามนุษย์ผู้หนึ่งที่จะคัดเลือกเด็กสาวหน้าตาดี โดยเฉพาะและส่งพวกนางเหล่านั้นไปเป็นทาสในตระกูลผู้มีอันจะกิน ยิ้มชั่วร้าย ท่านดูสิขอรับ เถาวาลี่วา เหมยวา แล้วก็ยังมีเหอวาอีกคน พวกนางต่างหน้าตาสวยสดงดงามโดดเด่นกว่าผู้ใดนะขอรับ เมื่อถึงเวลาข้าจะไปคุยกับเขาผู้นั้น เรื่องราคาคาดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยตำลึงแน่นอนขอรับ ฝึก พูดจาเหลวไหล ขายไปเป็นเสาใช้ ให้ตั้งร้อยตำลึง มีที่ไหนกันฮะ ขายให้กับหอคณิกาไปเป็นนางบำเลอสิไม่ว่า เจ้าห่าไอ้คนร้ายยังอาย อาศัยอะไรจะมาขายเหอวาของพวกเรา เห็นได้เจ้าจึงไม่พูดว่าจะขายจีวาของเจ้าล่ะ จีวายังเล็กนัก ไม่อยู่ในสายตาของคนเหล่านั้น ที่ข้าทำก็เพื่อช่วยท่านพ่อ พี่สองและพี่สี่นะ ฮะ หอคณิกา ไม่นะ ท่านแม่ ท่านย่า อาห้า ข้าขอร้อง พวกท่านอย่าขายข้าเลยนะเจ้าคะ เออ ใช่ ขายเจ้าเด็กใบ้นั่นสิเจ้าคะ มันหน้าตางดงามยิ่งกว่าพวกข้าเสียอีก ต้องขายได้ราคาสูงแน่นอนเจ้าค่ะ ตุบ พอได้แล้ว ไม่ว่าตระกูลฝูกของเราจะยากจนแค่ไหน ก็จะไม่ขายลูกหลานกินเป็นอันขาด ท่านแม่ ไอ้เจ้าใบ้ไม่นับว่าเป็นบุตรหลานตระกูลเรานะขอรับ ไม่ว่าใครก็จะขายไม่ได้ทั้งนั้น ท่านแม่ไม่ต้องขายคนหรอกเจ้าค่ะ อีกทั้งก็ไม่ต้องขายที่ด้วยเช่นกัน ข้ามีวิธีแก้ไขปัญหาเจ้าค่ะ อ๋อ เป่าเอ๋อ เจ้า กระซิบ วางใจเถอะเจ้าค่ะท่านแม่ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้ายังมีสมบัติชิ้นนั้นอยู่ คนในตระกูลนี้ช่างน่ารังเกียจและน่าตลกขบขันยิ่งนัก ฟู่ ข้าจะลืมความแค้นใจเพียงเพราะความดีเล็กน้อยได้อย่างไร สัญญาขายตัวเป็นทาสอยู่ในมือของข้าแล้ว ส่วนตระกูลฟู่สถานการณ์ตอนนี้ยังเอาตัวเองไม่รอด ไม่มีอะไรสามารถขัดขวางการแก้แค้นของข้าได้อีกแล้ว จุดไฟ ฮะ อาเจ๋อ เจ้านอนหรือยัง ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะ และอย่าลืม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ